วิธีการถอนเงินจากการเป็นนายหน้า TikTok นะครับ
มีเพื่อนๆส่งข้อความมาหลังบ้านนะครับ ว่าให้สอนถอนนายหน้า TikTok หน่อยนะครับนี้ผมจะไปสอนเพื่อนๆครับดูว่าวิธีการถอนนายหน้า TikTok เนี่ยทำกันยังไงนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เป็นนายหน้า TikTok ครับก็คือหารายได้ทางช่องทางออนไลน์นั่นเอง เดี๋ยวนี้การหาช่องทางออนไลน์ง่ายนิดเดียวนะครับสำหรับ TikTok เพื่อนๆที่ยังไม่มีนะครับ ก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างได้นะครับ เดี๋ยวผมจะฝากลิงก์ด้านล่างไว้ให้สมัครกันนะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ยังมีการเชิญเพื่อนแล้วได้เงินอยู่นะฮะใน TikTok เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ
หลายๆคนนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มหารายได้พิเศษทางออนไลน์นะครับโดยการเล่น TikTok นะครับ พอเล่น TikTok เสร็จมีผู้ติดตามครบ 1,000 คนนะครับเราก็จะสามารถเป็นนายหน้า TikTok ได้นั่นเองนะครับ สังเกตโปรไฟล์ของเราครับจะมีรูปตะกร้าแบบนี้นะครับ ให้เรากดรูปตะกร้าเข้าไปเลยครับ พอกดเข้ามาหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็น TikTok Shop กดที่ลูกศรขวามือตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับผม กดเข้าไปแล้วก็จะพาไปที่หน้า ชุดเครื่องมือของ TikTok Shop นะครับนี่ครับเป็นแบบนี้นะครับ ชุดเครื่องมือก็จะมีตลาดสินค้าการจัดการรายได้ต่างๆนะครับ เราให้ไปกดตรงปุ่มรายได้ตรงนี้ครับ ที่เราทำรายได้ นี่ผมก็จะได้มา 361 บาทนะครับ ตัวนี้ก็จะได้ทุกวันครับ ได้มากบ้างได้น้อยบ้าง วันละ 60 บาท 80 บาท 100 กว่าบาท ก็ถือว่าเป็นการหารายได้พิเศษ วิธีการถอนเงินให้เราเข้ามาที่หน้านี้นะครับ แล้วก็ก่อนที่จะมาถึงหน้านี้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ใส่รายละเอียดธนาคารอะไรต่างๆ ให้ไปกดเพิ่มตรงมุมขวามือตรงนี้นะครับ เพื่อนแล้วก็ใส่รายละเอียดธนาคาร ชื่อต่างๆ ให้ถูกต้องเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมจะไปถอนเงินเลยนะครับ ของผมมี 361 บาท ก็กดตัวเลขไปเลยนะครับ 360 บาทแล้วกันนะครับ ติดไว้สักบาทหนึ่งนะครับผมก็จะมีค่าบริการนะครับ ตรงนี้อยู่ที่1บาท50 สตางค์นะครับ ในการถอนแต่ละครั้งนะฮะตอนนี้ก็เขาก็จะหักจาก ยอดที่เราถอนไปเลยจาก 360 บาทเหลือ 358 บาทนั่นเองนะครับ ให้เรากดถอนตรงนี้นะครับผม กดถอนตรงนี้อีกทีหนึ่ง กดถอนไปแล้วหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะครับ พอเรากดเข้ามาหน้านี้ให้เรากดยืนยันเพื่อถอนอีกครั้งหนึ่งนะครับ กดยืนยันเพื่อถอนไปเลย โอเคพอกดเสร็จครับเขาก็จะเป็นแบบนี้ก็กำลังดำเนินการถอนเงินครับ บางคนก็จะเข้าภายใน 3-5 วันนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับ ผมจะถอนปุ๊บแล้วก็ได้เลยนะครับ นาทีเดียวก็ได้แล้วนะฮะไม่ถึงนาทีก็คล้ายเรากดตู้ไปเลย ตอนนี้ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เรา กดกลับไปที่หน้าโปรไฟล์เดิมนะครับ เพื่อเช็คยอดเงินอีกครั้งหนึ่งนะครับ กดตรงนี้กดกลับเข้าไปเลย นี่ยอดเงินก็จะเหลือ1บาท49 สตางค์แล้วนะครับ การหารายได้พิเศษทางช่องทางออนไลน์ก็ อาจจะ ไม่ได้เยอะนะครับ แต่ก็ได้ทุกวันตอนนี้เราก็ไม่ต้องไปลงทุนอะไร เพื่อนๆที่ ยังหารายได้อยู่พิเศษอยู่ทางออนไลน์ก็แนะนำ TikTok Shop เลยนะครับ หารายได้ค่อนข้างง่ายนะครับ ก็คือการโปรโมทสินค้านะครับ เอาสินค้าเนี่ยมาทำเป็นวิดีโอต่างๆนะครับ ก็ง่ายนะครับ ตัวนี้ก็จะได้เงินใช้แล้ว